นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เพื่อนๆรู้ไหมว่า ความจริงแล้วเมื่อเครื่องยนต์ทำงาน เครื่องใช้ไฟฟ้าในรถยนต์ทั้งหมดจะใช้ไฟจากไดชาร์จ ไดชาร์จไม่ได้มีหน้าที่ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่โดยตรง แต่ที่ไดชาร์จสามารถชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ได้ เพราะว่าแรงดันไฟที่ไดชาร์จผลิตออกมาได้นั้น มีค่าสูงกว่าแรงดันไฟที่แบตเตอรี่มี จึงทำให้เกิดการไหลของกระแสไฟศักย์สูงไปยังกระแสไฟศักย์ต่ำ สาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดแบบนั้นก็เพราะว่า คนเราเรียกมันว่าไดชาร์จ ซึ่งจริงๆแล้วชื่อของไดชาร์จคือ Alternator ซึ่งแปลว่าเครื่องปั่นไฟ โดยปกติรอบเดินเบาของเครื่องยนต์ แรงดันไดชาร์จขนาดเปิดโหลดจะอยู่ที่ สิบสามจุดเก้า โวลต์ ถึง สิบสี่จุดห้า โวลต์ โหลดในนี้จะมีอยู่สองอย่างคือ แอร์ และไฟหน้า เพราะฉะนั้นในขณะที่เครื่องยนต์ทำงาน เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดในรถยนต์จะใช้ไฟจากไดชาร์จ หรือ Alternator เพียงอย่างเดียว ไม่ได้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่รถยนต์อย่างที่เข้าใจกันมา สังเกตได้จากเมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็สามารถถอดแบตเตอรี่ออกได้ครับ และสัญญาณแจ้งเตือนไดชาร์จพัง คือ หนึ่ง รอบเดินเบา สอง ความสว่างของไฟหน้าลดลง สาม ความเย็นแอร์ลดลง สี่ เครื่องดับ เพราะถ้าไดชาร์จเสียจะไม่มีไฟฟ้าใช้ในรถ ทำให้เครื่องดับหยุดเดินใช้งานต่อไม่ได้ สิ่งที่ควรระวัง เมื่อเกิดอาการแจ้งเตือนไดชาร์จพังตามหัวข้อดังกล่าว หรือมีไฟรูปแบตเตอรี่โชว์บนหน้าปัด ควรรีบนำรถเข้าเช็คสภาพไดชาร์จ และระบบไฟโดยเร็ว แล้วควรปิดระบบไฟต่างๆ เช่น แอร์ วิทยุ เพื่อเซฟไฟให้พอ ในระหว่างที่นำรถเข้าไปซ่อม ในกรณีนี้หากไดชาร์จ อาการเสียรุนแรง อาจทำให้รถดับกลางทางได้ จึงควรระมัดระวังให้มาก ตรวจเช็คแบตเตอรี่กรณีไดชาร์จอ่อน ไดชาร์จอ่อนมักเกิดจากแปรงถ่านสึกหรอ หรือสปริง หรือชุดหน้าสัมผัสสกปรก เป็นสาเหตุทำให้การส่งผ่านไฟฟ้ามีประสิทธิภาพลดลง วิธีการแก้ไขก็คือทำการถอดชุดแปลงถ่านมาตรวจสอบ หากมีการสึกหรอให้รีบทำการเปลี่ยนใหม่ทันที และให้ทำความสะอาดชุดสปริง หรือชุดหน้าสัมผัสไปพร้อมกันด้วย โดยการนำเอากระดาษทราย เบอร์ละเอียดละเอียด ขัดบริเวณผิวสัมผัสก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ไดชาร์จปกติแต่มีโวลต์ไฟต่ำ เนื่องจากรอบเครื่องต่ำ โดยทั่วไปแล้ว ไดชาร์จจะอาศัยกำลังจากเครื่องยนต์เพื่อใช้หมุนผู้เล่ เมื่อรอบเครื่องยนต์มีการเปลี่ยนแปลง ทำให้ส่งผลต่อการผลิตกระแสไฟของไดชาร์จ ดังนั้นถ้าเกิดโวลต์ไดชาร์จต่ำในขณะรอบเดินเบา แนะนำให้ทำการเร่งเครื่องเพิ่มขึ้น โดยควรเร่งเครื่องไม่เกิน แปดร้อย รอบต่อนาที จากนั้นให้สังเกตว่าโวลต์ไดชาร์จเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง หากโวลต์ไดชาร์จกลับมาเป็นปกติ หรือประมาณ สิบสามจุดแปด ถึง สิบสี่จุดห้า โวลต์ สาเหตุที่อาจไม่ได้เกิดจากไดชาร์จ แต่เกิดจากการรอบเดินเบาต่ำเกินไป แก้ไขได้โดยทำการปรับแต่งเร่งรอบ หรือตัวชดเชยรอบเพิ่มขึ้น เพื่อให้รอบเดินเบาเครื่องยนต์สูงขึ้นครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ